จ้า ยุคพระศรีอานนะจ๊ะ หลายท่านนะคงจะยังจะไม่เข้าใจในเรื่องของยุคพระศรีอาน ยุคพระศรีอานก็คือยุคของธรรม ยุคแห่งธรรมยุคแห่งทอง สุวรรณภูมิแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเมืองทองของแผ่นดิน ถ้าไม่มีธรรมมันก็จะไม่มีทอง ก็จะไม่มีทรัพย์ก็จะไม่มีสมบัตินะ ก็จะไม่มีคนดี ถ้ามีธรรมแล้วนั้นเราก็จะมีความสุข ชีวิตของเราก็จะอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของเราก็จะอยู่อย่างสะดวกสบายไม่มีความทุกข์ความเดือดร้อน ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่ นิดเดียวไม่ได้มากมาย ไม่ต้องไปท่องไม่ต้องไปสวดไม่ต้องไปจำ แค่เราปฏิบัติให้ได้ก็พอ ก็เป็นการปฏิบัติดีบูชาพระพุทธเจ้าแล้ว เราไม่ต้องไปหาธูปหาเทียนหาดอกไม้ใบตอง มากราบไหว้บูชาสักการะพระพุทธเจ้า โดยที่เขาปั้นพระพุทธรูปขึ้นมาว่านี่แหละคือพระพุทธเจ้าของเรา เราไม่ต้องไปทำเช่นนั้น แค่เราปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราจึงจะมีศีลเราจึงจะมีธรรม แต่ถ้าเราไปหาดอกไม้ใบตองมากราบไหว้พระพุทธรูปเรายังไม่มีศีลเรายังไม่มีธรรม อยู่ในจิตในใจของเรา เพราะเราไปถือสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม ธรรมนั้นต้องน้อมมาปฏิบัติ พอปฏิบัติดีแล้วความดีจึงจะบันทึกลงสู่จิตสู่ใจของเราเรียกว่าธรรมะลงสู่จิตสู่ใจของเราได้ มันต้องปฏิบัติเอา ไม่ใช่ไปสวดเอาไปจำเอาไปท่องเอา ในยุคพระศรีอริยเมตไตรจะไม่ให้เราสวดจะไม่ให้เราท่อง ถ้าจะสวดถ้าจะท่องไปท่องตำรา ไปเรียนหนังสือให้มันเก่งๆ ขยันขันแข็งในการทำงานนั่นคือเรื่องของธรรม นะทีนี้ ธรรมะเนี่ยองค์พระศรีอริยเมตไตรเนี่ย จะให้เรามองเห็นธรรมเป็นจุดเด่นเป็นจุดสำคัญเป็นจุดโฟกัส ท่านจะไม่ให้เรามองเห็นพระพุทธรูปมองเห็นโบสถ์มองเห็นงานศิลปะ มองเห็นตอไม้มองเห็น ต้นต้นนางตะเคียนมองเห็นใบโพธิ์มองเห็นภูเขา มองเห็นรูปงามๆมองเห็นรูปหล่อๆมองเห็นความสวยๆมองเห็นสร้อยแหวนมองเห็น สิ่งต่างๆลาภยศสรรเสริญ ตรงนั้นน่ะไม่ใช่ธรรม เราจะไม่เห็นพระพุทธเจ้าเราจะไม่เห็นพระศรีอริยเมตไตร ท่านจะให้เราเห็นแต่ธรรมเห็นแต่ศีล เราจึงจะมีความสุขเราจึงจะมีความสะดวกเราจึงจะมีชีวิตที่สวยงาม สมบูรณ์ไม่ลำบากไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนเราต้องเห็นธรรมแล้วเราจึงจะเห็นพระพุทธเจ้าหรือพระศรีอริยเมตไตร นะเราต้องมองเห็นธรรมใครเห็นธรรมคนนั้นจะเห็นเรา พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรพระโกนาคมโน พระกสโปพระโคตโมพระศรีอริยเมตไตรโย รวมอยู่เป็นองค์เดียวกันทั้งห้าพระองค์ ในโลกนี้มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ซึ่งแต่ละพระองค์นั้นก็คือองค์ศีลก็คือองค์ธรรมก็คือองค์ให้ก็คือองค์ทานองค์อนุเคราะห์องค์เมตตาองค์กรุณาองค์ปราณี เรียกรวมๆกันว่าเมตตาธรรม หรือศรีอริยเมตไตรเพราะคำว่าอาริยะคือผู้ประเสริฐ ประเสริฐไปด้วยศีลประเสริฐไปด้วยธรรมประเสริฐไปด้วยหลักธรรมคำสอน ไม่ต้องประเสริฐไปด้วยการที่ไปสร้างพระพุทธรูปไปสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ รูปนางตะเคียนรูปพระเทวทัตรูปพระ โกนาคมโน รูปพระศรีอริยเมตไตรโยรูปพระจักรพรรดิ รูปเทวทัตรูปพญายมรูปยมบาลรูปอะไรไม่ต้องไปปั้นนะ พระศรีอริยเมตไตรหรือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็คือธรรม ใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเราพระตถาคต หลวงพ่อสุวรรณอนาลโยท่านจะให้เราโฟกัสลงไปที่ธรรมไม่ให้เราไปยึดต้องเป็น เสื้อสีนั้น ต้องใส่สร้อยสังวาล ต้องใส่ลูกประคำ ต้องสวดมนต์เก่งๆต้องสร้างวัดใหญ่ๆต้องยศใหญ่ๆต้องรวยๆล้วนแล้วแต่เป็นเหล่ามารรู้ไหมเพราะอะไรเพราะเขาไม่มองให้เราไม่บอกให้เราเห็นธรรม เขาจะบอกให้เราเห็นยศ ถาบรรดาศักดิ์โอ้ใหญ่มากถ้ามาหาเราต้องเอาซองใหญ่ๆมา ฉันจะพูดแต่กับคนรวยๆคนจนๆเขาจะไม่พูด อย่างเงี้ยนะคือโฟกัสลงไปหาโลกไม่ใช่ไปหาธรรมความหล่ำความรวยหลงลาภหลงยศหลงทรัพย์หลงสมบัติหลงเงินหลงทองมันเป็นสมบัติของโลกมันเป็นเรื่องของโลกความโลภความโกรธความหลงมันเป็นเรื่องของโลกเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสิ้นโลก ดับโลกไม่ให้โลกเกิดขึ้นแก่เราให้เหลือแต่ธรรมนั่นก็คือว่า เราจะต้องดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิง ให้คนมองเห็นแต่องค์ธรรมมองเห็นแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้า บ้านเมืองเราจึงจะสงบสุขร่มเย็นประชาชนทุกคนจะดูดีกินดีมีสุขจะไม่มีใครเป็นโจรผู้ร้ายไอ้ขโมยจะมีแต่คนมีเมตตาธรรมต่อกันทรัพย์สมบัติก็ไหลนองทองก็ไหลลงสู่เราลงสู่มวลมนุษย์ที่มีศีลมีธรรมเพราะเราเชื่อในธรรมเพราะเราศรัทธาในธรรมเราจึงมาสักการะบูชาธรรมเมื่อทรัพย์สมบัติเกิดขึ้นกับธรรมธรรมก็จะมอบทรัพย์สมบัติคืนไปให้แก่มวลมนุษย์ทุกคนนี่คือความเป็นธรรม นี่คือความศิวิไล นี่คือความเจริญรุ่งเรืองนี่คือโลกยุคใหม่ยุคพระศรีอริยเมตไตรเราไม่จะเอาไม่เอาแบบยุคเก่าๆยุคล้าสมัยยุคที่มัวแต่นั่งทั่งม่องเหมือนกบอยู่ในไง นั่งเสกนั่นนั่งเสกนี่นั่งสวดนั่นนั่งสวดนี่ภาวนานั่นภาวนานี่นั่นคือคนที่ยังมองไม่เห็นธรรม ถ้าเรามองเห็นธรรมแล้วเรารู้ธรรมแล้ว เราก็จะไปสวดทำไม เราจะไปบ่นทำไมเราจะไปภาวนาทำไม เราก็ปฏิบัติได้ตามคำสอนพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์สำเร็จธรรมมาแล้วรู้แล้ว บรรลุธรรมแล้วทะลุปูโป่งแล้วในเรื่องของความจริงในเรื่องของสัจธรรม จึงนำหลักธรรมนี้มาบอกพวกเราโยนให้พวกเรานำไปปฏิบัติเลยเหมือนกับพระองค์เป็นหมอที่สำเร็จการศึกษามาแล้วรู้ยาแล้วเรียบร้อยปรุงยาแล้วเรียบร้อยคนป่วยมารักษาก็โยนยาไปให้กินเลยโยนยาไปให้เสวยเลย โยนยาไปบำรุงสุขภาพร่างกายของเราเลยไม่จำเป็นต้องไปเรียนหมอใหม่ไม่จำเป็นจะต้องไปเสกใหม่ไม่จำเป็นที่จะไปสวดใหม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกราบอ้อนวอนขอกับภูเขาขอกับต้นไม้ขอกับเทวดาเทพพรหมขอกับ วัดวาอารามขอกับเหล่าสงฆ์ทั้งหลายแล้วจะไปขอกับเขาทำไมเพราะเขาก็คือเราเราก็คือเขาไม่มีใครวิเศษกว่าใคร ดังนั้นพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ จึงสอนให้เรานั้นเป็นผู้วิเศษเอง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเราไม่ต้องไปวิ่งหาอาจารย์ไหนใบ้หวยเก่งๆอาจารย์ไหน เสกเหรียญเก่งๆ พวกที่เสกเหรียญเก่งๆ นั่นก็พวกหลอกลวง พวกที่เอาเหรียญไปให้พระเกจิอาจารย์เสก ก็คือกลุ่มหลอกลวง กลุ่มพวกหากินกับรูปกับเหรียญนั้น แล้วก็เอามาขายเก็งกำไร นี่คืออธรรม สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่า ลัทธิไสยศาสตร์ ลัทธิไสยเวท ลัทธิมนต์ดำ ลัทธิมาร ลัทธิอรัชชี เห็นไหม คำพูดหลายคำแต่มันเป็นความหมายอันเดียวกัน สิ่งเหล่านี้เขาจะใช้ เป็น เครื่อง มาดูดเอา ทรัพย์ของเรา เขาจะกินมนุษย์ไม่คายแม้กระทั่งกระดูกกระเดี่ยว เขาก็ไม่คายออกมา เขากินแบบไม่ให้เหลือซาก เรียกว่าลัทธิมาร ลัทธิซาตาน ลัทธิอสูร ลัทธิ ของไสยศาสตร์ไสยเวทนั่นเอง เราก็เรียกรวมๆกันว่า อธรรม ซึ่งก็ไม่ใช่ธรรม จะนำเราไปสู่นรกอเวจี คำว่านรกก็คือความทุกข์ ความเดือดร้อน ความทรมาน ความยากจน ความเป็นหนี้เป็นสิน การฆ่าพ่อตีแม่ การรังแกกัน การดูถูก การเหยียดหยาม การกดขี่ข่มเหง การเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว นี่ คือเหล่าลัทธิมาร เป็นวิชามาร นำมาใช้ในธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ ที่นี่คือศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตร หลวงพ่อสุวรรณอนาลโยท่านจะไม่ให้เราไปโฟกัสตรงที่ว่า ผ้าเหลือง ผ้าขาว ผ้าดำ ผ้าแดง ยศนั้น ยศนี้ ใส่สร้อย ใส่ลูกแก้ว หมวกลูกแก้ว เข็มขัดลูกแก้ว พวงมาลอก พวงมาลัย ใส่แหวน ใส่ทั้งมือ ใส่ทั้งเท้า ใส่ทั้งสิบมือสิบเท้า ใส่เข้าไปเต็ม นั่น ท่านไม่ให้ใส่ และใครก็ตามที่จะมาหวังทำธุรกิจ การค้าขายในศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตร หลวงพ่อจะไม่ไม่ให้ ท่านอยู่หน้าที่นี้ได้ ท่านก็จะสอนธรรมะทุกวัน สอนธรรมะทุกวัน ในเมื่อท่านรู้แล้วว่าหลวงพ่อไม่เอากับใครแบบนี้แล้วที่มันเป็นโลก มันไม่เป็นธรรม มันมีแต่กิเลส มีแต่ความอยาก เมื่อเขาไม่พอใจ เขาก็จะอันตรธานหายไปเอง นะเพราะเรื่องของโลกน่ะมันจะมีแต่ความทุกข์มันจะมีแต่ความเดือดร้อนมันจะนำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้เรามันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงบางครั้งเงินทองมันก็สำคัญแต่มันก็เป็นแค่สิ่งที่อยู่นอกกายไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในจิตในใจของเราที่เราจะต้องไปยึดมั่นถือมั่นเพราะเราตายไปแล้วเราก็เอาไปด้วยไม่ได้ ท่านไม่ให้เราไปถือสิ่งนั้นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญกว่าธรรมแต่ถ้าเราไม่มีธรรมผลสุดท้ายเราก็จะไล่เข็นฆ่ากันจนเลือดนองแผ่นดินเพราะสมบัติเงินทองทั้งหลายนั่นเองมันจะกลายเป็นนรกอเวจีสิ่งที่พระสงฆ์เขาปรารถนาก็คือสมบัติเงินทองความมั่งคั่งความร่ำความรวยความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี แต่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ไม่ได้มาหวังความร่ำความรวยความเป็นเศรษฐีแต่จะ เป็นหลักสำคัญเหมือนกับเป็น โล่กำบังหรือเป็นเป็นกำแพงชนิดหนึ่งที่สมบัติหลั่งไหลเข้ามาแล้วก็จะต้องส่ง เข้ามาได้เพราะอะไรเข้ามาได้ก็เพราะ ความเชื่อความศรัทธาในธรรม ถ้าเราไปเชื่อไปศรัทธาในวัตถุ พวกวัตถุเขาก็เอาไป กินหมดนะเซ นะเขาจะเอามาให้เราได้ยังไง เพราะเขาหลง ในตรงนั้นเขาบวชมาเขาหวังที่จะมาเอาตรงนั้นอยู่แล้วเขาจึงเรียกว่ามาปล้นเอาผลทานของเราไป มาดัก เอาผลทานของเราไปเหมือนกับฝนตกอะเขาไม่ให้ฝนตกลงสู่ดินเขาหาอะไรมารองรับเอา ไปหมดเลยอย่างเช่นเอาพระพุทธรูปมารองรับเอาโบสถ์มารองรับ เอาศาลาใหญ่ๆสวยงามเป็นเป็นไม้สักใหญ่ๆเลื่อมมามา มารองรับเอา แล้วก็เอาเทวรูปของเทวรูปรูปของพญานาครูปของ สัตว์สิงสาราสัตว์เทวรูปต่างๆเต็มไปหมดเขามารองรับเอาผลทานตรงนั้นไปหมดแล้วเขาก็บอกเราว่า อยากจะได้เหรออยากจะรวยเหรอ มามาซื้อเอามาบูชาเอารุ่นนี้รวยรวยรุ่นนี้มหารวยมหารรวยรุ่นนี้มหาเสน่ห์รุ่นนี้ผัวรักผัวหลงนะมาเอานะเนี่ยคือเขาจะไม่ให้เราเพราะเขามาบวชเพื่อที่จะหาลาภหายศหาทรัพย์หาสมบัติซึ่งวิธีการก็คือขายรูปขายเหรียญสร้างโน่นสร้างนี่ ที่ให้มันแพงๆราคาแพงๆราคางามๆแล้วเขาก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเป็นกืดเป็นกือ นั่นเขาเรียกว่า ตัวเหลือบลิ้นไล ตัวยักษ์ตัวมารตัวอสูรเป็นเขาก็มากันเป็นฝูงเขาก็จะมาดูดกินเลือดของมวลมนุษย์ให้มันตายไปแล้วก็กระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ให้มันเหลือเลยเนี่ยความใจจืดใจดำของยักษ์ของมารแล้วมันก็หัวเราะก้องโลกหัว <laughs> กูชนะแล้วกูจะกินตับกินไตมนุษย์ให้มันหมดแล้วนี่คือวิชามารใจไหม ทีนี้วิชาในทางธรรมของพระพุทธเจ้าเราไม่มีโอกาสได้เห็นเลยเพราะเขารีบเอาตัวนี้แหละโอ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยคนนั้นก็ถูกหวยคนนั้นก็ถูกลอตเตอรี่คนนั้นก็ได้ทรัพย์คนนั้นก็โอ้ยทรัพย์เยอะแยะเลยไม่มีที่จะเก็บเลยเยอะแยะเลยเอาไหมเอาไหมไม่แพงหรอกเหรียญละห้าร้อยเหรียญละพันเอาแจกฟรีก่อนแจกฟรีก่อนเอามาแจกใครใครอยากได้มาแจกนั่นคือวิธีย่อล่อเหยื่อเห็นไหมเห็นไหมเวลาเราเวลาเราจะไปใส่ดางใส่ตึกใส่ดางหาปลาฮะเอาไส้ใส่เราต้องมีอาหารไปล่อใช่ไหมให้กุ้งมันเข้าไปกินให้ปลาไหลมันเข้าไปกินใช่ไหมเราไม่ใช่สัตว์นะจ๊ะ เราเป็นคนนะจ๊ะเรามีสมองนะจ๊ะแล้วเราจะต้องให้เขาล่อเราทำไม ล่ะเราจะตกไปเป็นเหยื่อทำไมล่ะ ไปตกเป็นเหยื่อเขาทำไมเพราะเรามีสมองเราไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานเขาทำอย่างนั้นน่ะเหมือนเขาต้องการเขามองเห็นเราเป็นแค่สัตว์เดรัจฉานใช่ไหม เราเราถึงต้อง ไปหลงกับเขาแบบนั้นงมมอมเขาจะไม่มีโอกาสให้เราได้คิดไตร่ตรองพิจารณาเลยว่าเฮ้ยมันแม่นบ่วะโอ้ยมันบ่แม่นนี่วะโอ้ยพระพุทธเจ้าบ่เคยสอนไม่เคยให้เราได้คิดพิจารณาไตร่ตรองเลยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราคิดให้มันดีๆเขาบอกว่าบ่ต้องคิดบ่ต้องคิดบ่ต้องคิดมันปวดหัวมันเปลืองสมองเศร้าคิดสิ้นคิดไปเลยเขาว่าอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าว่าคิดดีทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักคิดคิดว่าเฮ้ยมันแม่นคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่บ่เนี่ยเขาบอกให้เฮาไปสร้างพระพุทธเจ้าเนี่ยองค์ใหญ่ที่สุดในโลกประมาณหมื่นล้านเนี่ยมันแม่นคำสอนบ่เคยคิดไหมเคยหยุดคิดพิจารณากันบ้างไหมว่ามันไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าเฮาเป็นจั่งใดเพิ่นเป็นผู้ฉลาดที่สุดในโลก เพิ่นคือสิให้เขามาอัญเชิญเพิ่นไปง่ายๆเพิ่นคือสิให้เขามาอัญเชิญเพิ่นไปอยู่ในเหล็กได้อะไปอยู่ในหินปูนปั้นได้อะเฮาเป็นจั่งใดเฮาคือบ่คิดเบิ่งว่ามันแม่นอยู่ติใครที่มาใครที่มาบอกว่าผู้ใดบ่สร้างพระพุทธรูปมันเป็นคนชั่วเลวทรามนั่นแหละมารเขาจะพูดอย่างนั้น เราจะไปบอกว่าของเขาไม่จริงได้ยังไงเหมือนเราจะไปบอกเจ้าเป็นโจรมันบ่เจ้าไปลักเงินเงินคนแม่นบ่เนี่ยโจรมันจะรับไหมล่ะแล้วถ้าเราไปถามกับโจร เราไปถามกับมารมารจะว่ามันเป็นมารไหมล่ะมันก็จะว่า พระพุทธเจ้านั่นสิเป็นมารบอกให้มันลดมันละมันปล่อยมันวางมันวางไหมมันไม่วางมันกลับสิว่ามาดุมาว่ามามาด่ามาดูถูกลบหลู่ธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่าไปเชื่อสิบอกให้เฮาถูกตัวนั้นบอกให้แต่เฮาวางแต่ว่าเขาเอาวัตถุมาขายให้เฮา องค์ละห้าพัน องค์ละหมื่น องค์ละแสนอุ๊ยตอนนี้คนฮิตมากเลยองค์องค์นี้นี่ไม่มีอีกแล้วนี่ห้าหมื่นใครจะเอาไหมห้าหมื่นห้าหมื่นเอาประมูลขายเก็งกำไรเห็นไหม นั่นแหละอธรรมพวกเหล่ามารก็จะสูบเลือดมนุษย์แบบว่ากินตับกินไตมนุษย์นี่ไม่เหลือซากเลยเพราะฉะนั้นองค์ธรรมองค์พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยเพิ่นจึงเมตตาสงสาร เพิ่นจึงได้มาบอก บอกมานานแล้วด้วยบอกเท่าไหร่เราก็ไม่ตื่นปลุกเท่าไหร่เราก็ไม่ตื่นเราก็งัวเงียงัวเงียหลับหูหลับตาเอ้ยดีจะตายขลังดีอะไรอย่างเงี้ย นี่เนี่ยประเพณีเฮาประเพณีเฮาพ่อแม่เอาวัดเอาวาเป็นสถานที่เล่นหมอลำลิเก กินเหล้าเมายาโปกเปกเฮฮาประเพณีนั่นประเพณีทำท่าเด้ทำท่าว่าบ่กินเหล้าเด้ทำท่าว่าเข้าพรรษาบ่กินเหล้าเด้แต่ว่าอู้ยซื้อเหล้ามากักตุนไว้กันว่าซั่นย้านเจ้าของบ่ได้กินเห็นไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยเราจะต้องเข้าใจว่าตรงนั้นมันเป็นอุบายมันเป็นกุศโลบายเขาก็ใช้ภาษาดีนะเขาบอกว่าเป็นกุศโลบายเขาว่าอย่างเงี้ยกุศโลบายเพื่อให้คนมาทำกุศการกุศล เขาก็เลยเรียกว่า กุศโลบายเป็นอุบายบวกกับกุศลก็เป็นกุศโลบายมันก็เลยกลายเป็นเรื่องหลอกลวงอยู่เหมือนเดิม นะองค์พระพุทธเจ้าจะไม่หลอกแม้แต่นิดเดียว ท่านจะเอาแต่ความจริงมาพูดนะท่านจะพูดความจริงให้เรารับรู้เลยว่า พระเขาทำไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ศาสนาของพระพุทธเจ้าท่านก็บอกเลย พระพุทธรูปไม่ใช่บุญไม่ใช่กุศลสร้างพระพุทธรูปไม่ได้บุญสักกะนิดเดียวเลยมันกลับจะเป็นบาปเพราะอะไรเพราะต่างคนก็ต่างมาหลอกกันว่านี่คือพระพุทธเจ้าอะไรพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้ว่าเฮ้ยกูจะไปอยู่กับเหล็กได้ยังไงวะ กูเป็นธรรมะน่ะธรรมะน่ะทุกคนต้องปฏิบัติน่ะถึงจะได้ธรรมอ่ะธรรมะไม่ได้เอาไปเสกเหล็กเสกพระพุทธรูปให้เป็นกูนี่หว่าอ่ะมันหลอกลวงกันนี่หว่าไอ้คนพวกนี้เนี่ยพวกลัทธิมารมันหลอกแบบไม่ไม่มียางอายไม่ลืมหูลืมตาเลยมันไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลยมันไม่กลัวเลยว่ากูจะลงโทษมันเห็นไหม เออหลอกกันได้หลอกกันดีอันนี้สิองค์ละห้าพันล้านอันนี้องค์ละ หมื่นล้านมามาสร้างมาตรงนี้มันไม่งามก็สร้างให้มันงามๆขึ้นมานะ องค์พระพุทธเจ้าไงว่ามันคือตัวกระไดตัวดีตัวคักตัวแหน่แท้ มันคือตัวบ่แย้มบ่อายคักแท้ เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งมันจะเห็นกรรมของมันเองแหละ เห็นไหมล่ะตอนนี้นะ ท่านพูดมานี่นานแล้วด้วยเดี๋ยวมันจะเห็นกรรมหน่อยมันก็เอาลูกประคำมาขายหน่อยมันก็ว่าเอาลูกแก้วมาขายลูกแก้วจักรพรรดิลูกแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงว่าใครได้ไปครอบครองแล้วคนนั้นจะร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จะได้เป็นองค์จักรพรรดิซื้อเลยลูกใหญ่ๆให้มันได้เจ็ดสีเพิ่นว่า ดวงแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงคือดวงจิตดวงใจของมวลมนุษย์พุ้นน่ะ อยู่ในจิตในใจของทุกคนพุ้นน่ะ แล้วก็เอาศีลธรรมไปขัดไปเกลาให้มันสะอาดพุ้นน่ะมันจึงเป็นดวงแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเพราะมันยัง มันเรียกไปเฉยๆไม่ได้ไม่เป็นเด็ดเจ็ดสีพระพุทธเจ้าสิมีแสงออกวาบวาบเพิ่นว่า โอ้ยพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเฮาเพียงแต่ว่าเพิ่นบ่หลงโลกซื่อๆบ่หลงในลาภในยศในทรัพย์ในสมบัติซื่อๆเพิ่นมาบอกทางให้มวลมนุษย์เดินทางให้ถูกทางซื่อๆจั่งใดเฮาก็จั่งสิบอกว่าเป็นดวงแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงออกแสงบุบบูบวาบวาบผู้ใดสิเข้าสู่ยุคพระศรีอริยะเมตไตรมาเลยมาซื้อลูกแก้วจักรพรรดิเพิ่นว่าโอปัตโทเขารวยบักเออสามหาศาลรวยไปก็ตายซื่อๆรวยไปก็ตายไปกับบาปเฉยๆ นะเป็นบาปเพราะอะไรเพราะหลอกชาวบ้านไงหลอกเอาเงินชาวบ้านให้ตัวเองเสวยสุขไง นั่นเขาเรียกว่านักหลอกลวงต้มตุ๋นไง ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมซื้อรถ สปอร์ตหรูซื้อโอ้บำเรอบำเรอตนโดยโดยไปหลอกลวงเอาเงินชาวบ้านน่ะ พวกนี้จะต้องได้รับกรรมกรรมไม่ใช่กรรมธรรมดา กรรมแบบอื้อหือไม่ แบบว่า ทุกข์ทรมานอยู่ในนรกไฟเดือดแบบไม่มีโอกาส ได้ผุดโผล่ขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเลย เขาไม่ให้มีโอกาสเกิดมันเป็นท่าข้าทาสเขาจะเผา ยองเพิ่นอยู่ในนรกนั่น เกิดมากี่ชาติกี่ชาติก็จะมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานจะได้รับแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานเพราะหากินกับพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นกระบวนการทำลายพระพุทธเจ้าทำลายมนุษย์การทำลายพระพุทธเจ้านั่นคือทำลายชาวโลกนะ การโยนธรรมะของพระพุทธเจ้าทิ้งแล้วก็บอกว่านี่ดวงแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงมามาซื้อเอาคือการทำลายพระพุทธเจ้านะ เพราะว่าอะไรเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่กับมนุษย์ทุกคน แต่ทีนี้เราไปให้คนเขาสลัดธรรมะทิ้งแล้วก็บอกว่ามาใส่เหรียญเนี่ย ให้มันสู่จิตสู่ใจมาใส่คอเนี่ยผูกคอเข้าไปเนี่ย ฝ้ายผูกติดไงดึงเอาคนไปติดกับรูปเหรียญหล่อของตัวเองเป็นข้าทาสของรูปเหรียญหล่อทาสเพราะอะไรก็เขาสะผลิตเหรียญไหนมาก็ซื้อเขาไง เหมือนเขาผลิตยาบ้ามาขาดไม่ได้ก็ซื้อเขาไงนั่นแหละเป็นทาสของยาบ้ายาเสพติด มันติดวัตถุก็เป็นทาสของยาบ้ายาเสพติดมันก็เลยจะกลายเป็นคนบ้า คนไหนที่เล่นมนต์ดำเล่นอะไรนี่เราสังเกตไหมเขาจะเป็นบ้าเดินอยู่ตามท้องตลาด ผมยาวๆใส่ใส่ของขลังเต็มตัวเต็มคอขลังไปหมดเลยอะไรก็ขลังไปหมดเลยนั่นแหละวิชามารเป็นวิชาทำลายพระพุทธเจ้าเป็นเป็นวิชาทำลายมวลมนุษย์เป็นวิชาทำลายชาติด้วยเป็นวิชาทำลายศาสนาด้วยเพราะว่าเราจะพัฒนาชาติไม่ได้ ชาตินั้นก็จะโง่งมงายแล้วจะไปพัฒนาอะไรได้ล่ะโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาผลิตมือถือเขาผลิตเครื่องเทคโนโลยีเอามาขายให้เรา เราก็ซื้อเขาซื้อเขาซื้อเขาซื้อก็มีแต่รายจ่ายไม่มีรายได้ไหมแล้วข้าวเราอย่างเงี้ยก็ลงทุนไป แสนหนึ่ง ขายได้สองหมื่นใช่ไหมได้ไหมล่ะเราจะเอากำไรที่ไหนล่ะมีแต่รายจ่ายไม่มีรายได้ เอ่อเงิน demand กับ supply มันไม่สมดุลกันเราก็จนประเทศเราก็จะล่มจม คนที่เขาโกยเอาได้เขาก็จะหนีไปอยู่ประเทศอื่นเขาก็ตั้งประเทศอื่นขึ้นมาใหม่คือตอนนี้ไม่มีใครจริงใจกับคนเลยเขามีแต่จะทำลายแล้วหลอกเอาทรัพย์เอาสมบัติแล้วก็หอบหนีหอบหนีไปอยู่ที่ไหนก็ตายเหมือนเดิมนั่นแหละตายบางคนบอกว่าตัวเองรวยรวยแล้วไม่ไม่ยอมเอาสมบัติช่วยใครไม่ยอมทำบุญช่วยเหลือใครไปตั้งเป็นมูลนิธินั่นก็หนีภาษีอยู่นั่นน่ะ นะตั้งเป็นมูลนิธิบางคนบอกว่าเอาไปฝังให้กูหน่อยนะเวลากูตายเอาทองเอาเงินเอาทรัพย์เอาสมบัติขุดหลุมซื้อสุสานไว้เอาสมบัติกูไปเดี๋ยวสมบัติจะตามกูไปมันจะไปไหมสมบัตินั้นมันจะไปไหมมันไม่ไปสมบัตินั้นมันไปไม่ได้สมบัตินั้นจะต้องแปลงออกซะก่อน เปลี่ยนจากสมบัติมาเป็นอริยทรัพย์เปลี่ยนจากทรัพย์มาเป็นอริยทรัพย์ คือนำสมบัตินั้นมาทานกับพระธรรม ถ้าเราไปทานกับคนธรรมดามันก็ไม่เป็นอริยทรัพย์ เราต้องทานกับผู้เป็นอริยทรัพย์อริยสงฆ์อริยเมตไตรสมบัติมันจึงจะเป็นอริยทรัพย์ ถ้าเราไปทานกับโจรสมบัตินั้นก็จะทำให้เราเป็นโจรถ้าเราทานกับมารสมบัติก็ทำให้เราเป็นมารฉะนั้นเราต้องนำมาทานกับอริยทรัพย์อริยสงฆ์อริยเจ้าอริยเมตไตรสมบัตินั้นจึงจะไปกับเราได้ถ้าสมบัติเราคายมากๆคายมากๆสมบัตินั้นมันจะหนุนเราสมบัตินั้นมันก็จะ เตะตูดเราไปสู่นิพพานเพราะว่าเราไม่ติดทรัพย์ไม่ติดสมบัติเลยเขามีแต่ให้มีแต่ทานมีแต่ให้มีแต่ทานทานกับองค์อริยะ องค์ธรรมองค์อันประเสริฐองค์ไม่หลงลาภไม่หลงยศไม่หลงทรัพย์ไม่หลงสมบัติไม่ขายตัวไม่ขายตนไม่หลงตัวไม่หลงตน ไม่หลงวัตถุเครื่องรางของขลังไม่หลงนั่นแหละคือเรื่องเดียวกันเป็นโครงข่ายเดียวกันขายธูปขายเทียนขายอะไรก็จะเป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นไม่ใช่อริยสงฆ์ถ้าเป็นอริยสงฆ์นี่จะต้องวางลาภวางยศวางทรัพย์วางสมบัติวางไปช่วยชาวโลกไม่ใช่วางไปสร้างพระพุทธรูปโบสถ์วิหารเจดีย์อันนั้นน่ะก็ข่ายของมารตาข่ายโครงข่ายของเหล่ามารเหมือนกันนั่นแหละ อืม